คุณผู้ชมครับหลังจากเหตุการณ์มีนักเรียนวัย 16 ปีจมทะเลที่หาดแสงจันทร์จังหวัดระยองนะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ไประดมกำลังกันค้นหาทั้งคืนแล้วก็มีการพบร่างผู้เสียชีวิตแล้วครับ เมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างพรกุศลระยองครับทำการค้นหาร่างของนักเรียนหญิงรายหนึ่งอายุ 16 ปีที่ไปลงเล่นน้ำบริเวณโขดหินเขื่อนกันคลื่นหาดแสงจันทร์ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองแล้วก็จมน้ำหายไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาครับ ล่าสุดช่วงประมาณสัก 11 โมงของวันที่ 3 กันยายนคือเมื่อวานนี้ก็พบร่างของนักเรียนหญิงแล้วครับ หลังจากที่ถูกคลื่นซัดเข้าไปติดอยู่ใต้ซอกหินซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามระดมกำลังหากันทั้งคืนครับโดยมีทางด้านของนายบุญธรรมใยกล้านายกเทศมนตรีตำบลทับมา นายพรชัยสุนทรเวชพงศ์รองหัวหน้าเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างพรกุศลระยองนำกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเนินพระช่วยกันค้นหาครับ กระทั่งไปพบร่างอยู่ตรงจุดที่เล่นน้ำนะครับบริเวณเขื่อนกันคลื่นทางกู้ภัยจึงช่วยกันนำร่างขึ้นฝั่งด้วยความทุลักทุเลครับเพราะว่าตอนนั้นกระแสน้ำก็ยังค่อนข้างแรงครับ ก่อนหน้าที่พบร่างของนักเรียนหญิงคนนี้ครับกู้ภัยก็เดินค้นหาอยู่บริเวณเขื่อนกันคลื่นพบร่างของนักเรียนหญิงถูกคลื่นซัดกระแทกกับเขื่อนหินมีขาข้างหนึ่งเข้าไปติดอยู่ในซอกหินครับพยายามที่จะนำร่างออกมาก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรครับซึ่งมีคุณแม่ของน้องที่มาติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยพอเห็นร่างของลูกสาวตัวเองก็ถึงกับเป็นลมล้มพับไปเลยครับเจ้าหน้าที่ต้องคอยปฐมพยาบาล เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำร่างของน้องนักเรียนหญิงคนนี้ส่งโรงพยาบาลระยองเพื่อชันสูตรหาสาเหตุของการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนที่จะส่งศพให้ญาติญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปครับ